สวัสดีครับพบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลสาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกซึ่งตอนนี้มีข่าวดีอีกแล้วครับสำหรับสาวไทยที่อาจจะมีโอกาสได้โกอินเตอร์ไปเล่นลีกต่างประเทศ แต่ว่าต้องดูว่าดิวลงตัวหรือเปล่าหลังจากที่ทางออมสินมีข่าวนะครับว่าโอ้หลายทีมก็คือหลายทีมจากลีกชั้นนำของต่างประเทศ ซึ่งถ้าลีก สโมสรชั้นนำจากลีกต่างประเทศแล้วก็ลองนึกดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเป็นลีกชั้นนำก็คงจะเป็นพวกยุโรปอะไรประมาณนี้ แล้วก็ข่าวล่าสุดนะครับคราวนี้เป็นเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศบ้างก็ได้รับความสนใจ จากทีมต่างประเทศที่อยากจะติดต่อให้ไปเล่นเช่นกัน แต่ทั้งสองคนต้องบอกนะครับว่าตอนนี้ดีลเนี่ยมันคงจะเป็นอยู่ที่การเจรจาหรือต้องรอให้การแข่งขัน VNL จบก่อนว่าจะเป็นยังไง แล้วดีลมันจะลงตัวหรือไม่ นี่เป็นเพียงแค่ข่าวดีขั้นต้นเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตาม ถือว่าเป็นการพิสูจน์ฝีมือของเฟิร์นที่ถึงแม้จะไม่สูงนะครับ แต่ว่าเอาตัวรอดได้ คือจริง ๆ แล้วมันก็มีกระแสประมาณว่าโอ้ยอย่าเอาเลยเด็กสูงมันไม่ดี หรือเอาเด็กคล่องดีกว่า แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าเด็กที่ไม่สูงก็คือนักกีฬานะครับเอาเป็นว่ารวมๆนักกีฬาแล้วกันนักกีฬาที่ไม่สูงเนี่ยมันต่อยอดยาก มันเล่นยากเจอบล็อกสูงๆก็ลำบาก นักกีฬาที่สูงอาจจะต่อยอดได้ยากกว่า แต่โดยรวมแล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้านักกีฬาสูงและช้าเนี่ยก็คงจะไม่ติดทีมชาติ ก็คงจะไม่มีใครเอา แต่ถ้าเกิดนักกีฬาสูงแล้วเข้าระบบ คือทำคำว่าเข้าระบบนี้นะครับ หมายความว่าตัว ชุดตัววอลเลย์บอลสาวไทยก็คือทางโค้ชและทีมงานเนี่ยก็คงจะเลือกเด็กสูงที่ผ่านมาตรฐานด้วยก็คือเอาคล่องๆหรือถ้าจะเป็นเด็กคล่องก็คงต้องเป็นเด็กคล่องที่ตีสู้กับบล็อกใหญ่ๆได้ก็คือหนีบล็อกแล้วก็เล่นทัดบ้างเล่นฉีกบ้าง มันก็ต้องมีข้อยกเว้นไม่ใช่ว่าจะเอาเด็กสูงทั่วๆไปที่ช้า หรือจะเอาเด็กคล่อง ที่เอาตัวรอดไม่เก่งอะไรประมาณนี้มันก็คงไม่ใช่ก็คือมันก็ถ้าเป็นเด็กไม่คล่องหรือเด็กเตี้ยหรือคนเตี้ยเนี่ยก็คงต้องสูงกว่ามาตรฐานกว่านักกีฬาเตี้ยทั่วๆไป ก็คือกระโดดสูงพลังตบดีเอาตัวรอดเก่ง หรือถ้าเกิดเป็นนักกีฬาสูงหรือเด็กสูง ก็ต้องเอาเด็กสูงที่มีความคล่องแคล่ว แล้วก็ สามารถเจอบล็อกใหญ่ๆ แล้วก็สามารถเอาตัวรอดได้มีก็คือมีสปรินท์ที่ดี แล้วก็การเคลื่อนที่ที่ดูดี ดังนั้นนะครับก็ ถ้าพูดถึงตรงนี้ทางทีมงานเขาคงไม่ได้กะเกณฑ์หรอกครับว่าจะต้องเอาเด็กสูงหรือไม่สูง แต่ว่าต้องโดยรวมๆเลยก็คือผ่านคุณสมบัติผ่านระบบเหมือนที่โค้ชออสพูดว่าทักษะ4ด้านนั่นเองก็คือเรื่องของเทคนิคแท็กติก พลังเรื่องของสภาพจิตใจ แล้วก็เรื่องของจิตใจแล้วก็ร่างกายรวมๆกันนะครับ ดังนั้นจุดสำคัญเลยก็คือเรื่องของเทคนิคนี้เนี่ยครับว่าเด็กสูงควรจะมีเทคนิคแบบนี้ ถ้าอยากจะติดทีมชาติ แล้วก็เด็กคล่องเนี่ยก็ควรจะมีเทคนิคแบบนี้ ถ้าอยากจะติดทีมชาติเช่นกัน หากมาดูที่เพจ Facebook ของคุณบอยนะครับเรื่องของออมสินกับเฟิร์นนี่อาจจะต่างกันนิดนึงเพราะออมสินนี่จะมีคำว่าลีกชั้นนำลีกชั้นนำในหลายประเทศนะครับดังนั้นลีกชั้นนำถ้าพูดถึงญี่ปุ่นก็คงจะก็คือลีกชั้นนำถ้าเป็นยุโรปเนี่ยอาจจะรวมถึงเยอรมันด้วยก็ไม่แน่เหมือนกันหลายคนมองว่าเอ๊ะทางออมสินจะไปเล่นเยอรมันหรือเปล่าเยอรมันก็ดีนะครับโรมาเนียก็ดีเพราะว่าไทยเริ่มมี connection นะตรงนั้น ก็ถือว่าเป็นลีกชั้นนำเหมือนกันแต่ถ้าเกิดชั้นนำสุดๆเลยสำหรับยุโรปก็คงจะต้องเป็นอิตาลีตุรกีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรองๆลงมาก็อาจจะเป็นโปแลนด์เป็นฝรั่งเศสเพราะว่าบีมเนี่ยล่าสุดก็จะไปฝรั่งเศสแล้วก็มีเยอรมันโรมาเนียรองๆลงมาเพราะว่าหลังๆวอลเลย์บอลลีกเยอรมันวอลเลย์บอลลีกโรมาเนียก็ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าดูของเฟิร์นครับเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ออมสินแต่เฟิร์นวริศราก็ถูกติดต่อให้ไปเล่นลีกอาชีพในต่างประเทศถือเป็นความสำเร็จจากความพยายามของคู่ไม่ได้บอกว่าลีกชั้นนำแต่ก็คงจะเป็นลีกดีๆแหละไม่รู้ว่าจะเป็นในญี่ปุ่นหรือเปล่าแต่ญี่ปุ่นนี่คือเป็นลีก top เลยเหมือนกันก็คงจะกลุ่มยุโรปก็มีความเป็นไปได้นะครับจีนนี่ก็คงจะไม่ใช่เพราะจีนนี่ก็สูงเหลือเกินคืออาจจะต้องตัดจีนไป เพราะว่าจีนนี่เป็นอะไรที่ถ้าไม่นับปลื้มจิตแล้วก็ทางวิรวันเนี่ยก็ไม่มีใครอีกเลยนะครับถือว่าเป็นลีกที่เราเข้าถึงได้ยากต้องเป็นตัวท็อประดับโลกมากๆดังนั้นเฟิร์นก็อาจจะเป็นกลุ่มในยุโรปก็มีความเป็นไปได้นะครับ หรืออาจจะเป็นญี่ปุ่นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเฟิร์นก็อาจจะเหมาะกับการเล่นในญี่ปุ่นก็ได้ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องนะครับว่าน้องเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ไปเล่นลีกต่างประเทศแล้วล่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของน้องเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางน้องเฟิร์นหรือว่าน้องออมสินเนี่ยมันต้องดูข้อเสนอด้วยว่าค่าจ้างหรืออะไรเท่าไหร่เนี่ยหากมันน้อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาวไทยจะปฏิเสธหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่ามันได้ประสบการณ์แล้วไปเล่นได้ดีต่อให้น้อยในฤดูกาลแรกฤดูกาลต่อไปก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นหรืออาจจะมีทีมใหญ่มากขึ้นคือมันอาจจะน้อยในตอนแรกแต่ว่ามันเป็นการเปิดโอกาสคือผมมองว่าสำหรับเฟิร์นเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าเฟิร์นเนี่ยก็คงยังได้ไม่เยอะมากดังนั้นถ้าจะมีทีมติดต่อมาคงจะได้เพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะอย่างกรณีไก่หรืออะไรเนี่ยไปก็7หลักแล้วนะครับคือถ้าสัก 30,000 40,000 เหรียญก็ถือว่า คูณเข้าไปเนี่ยก็เป็นล้านเหมือนกันแต่กรณีออมสินเนี่ยรู้สึกว่าอยู่เมืองไทยเธอก็ได้ค่อนข้างเยอะอยู่ซึ่งถ้าเกิดว่าจะไปต่างประเทศเนี่ยสมมติว่าถ้าได้น้อยลงไม่มากก็ต้องเอาคำนึกถึงคำผ่อนผันนะครับถ้าน้อยลงไม่มากเนี่ยก็น่าไปก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าได้มากกว่าที่ได้รับอยู่ก็เป็นเรื่องดีมากๆแต่ถ้าน้อยลงมากๆเลยเนี่ยมากต่างกันเยอะเนี่ยก็ต้องตัดสินใจนะครับว่าจะเป็นยังไงดีลจะล้มหรือไม่ล้มหรืออะไรเนี่ยก็ต้องติดตามกันดูครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ